สวัสดีครับ ขอต้อนรับคณะครูนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุทุกท่านเลยนะครับ กระผมในนามของตัวแทนชาวโคราชนะครับ บ้านโคราชก็ขอพูดเป็นภาษาโคราชนะครับ ผมในนามของคนที่อยู่ที่นี่นะครับ เป็นชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็ขอต้อนรับคณะครูนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ ที่ได้มาเยี่ยมชมบ้านโคราชของพวกเรานะครับ บ้านโคราชนี่ถ้าเป็นหมู่บ้านนะครับ ชื่อหมู่บ้านนี่ก็มีอยู่นะครับ จะอยู่ที่ตำบลรางหวายนะครับ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีครับ อันนั้นจะเป็นว่าชื่อว่าบ้านโคราชนะครับ ก็เนื่องจากสมัยแต่ก่อนนะครับ ก็เป็นการอพยพนะครับ มีศึกสงครามนะครับ ชาวบ้านก็ย้ายถิ่นฐานไปตั้งรกรากนะครับ มีการต่อสู้ที่นั่นก็เลยมีการไปตั้งถิ่นฐานนะครับ ภาษาที่ใช้ที่นั่นก็เป็นภาษาโคราชเหมือนกันครับ บ้านโคราช และสำหรับเรือนโคราชที่ท่านได้มาเยี่ยมชมในวันนี้นะครับ ก็คือเรือนโคราชหลังนี้นะครับ เป็นเรือนแฝดนะครับ ที่มีเรือนนอนสองหลังนะครับ ขนานกัน มีชานหรือโถงกั้นกลางนะครับ ลักษณะเด่นก็คือแตกต่างจากเรือนทั่วไปนะครับ ก็คือเรือนมีสองจั่วครับ แต่ใช้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเทียบเท่ากับสามจั่วครับ มีการสอดประสานชิ้นส่วนต่างๆ เข้าด้วยกันนะครับ เป็นองค์อาคารครับ ได้อย่างแข็งแรงนะครับ มั่นคง ซึ่งทำให้เรือนพ่อโครงหลังนี้นะครับ สามารถอยู่มาได้นานถึง 111 ปีนะครับ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงอัจฉริยภาพนะครับ ปัญญาสร้างสรรค์ของช่างท้องถิ่นโคราช ที่มีความริเริ่มนะครับ มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับระบบโครงสร้าง ที่มีความคิดริเริ่มเชี่ยวชาญนะครับ กับระบบโครงสร้างที่แตกต่าง มีเอกลักษณ์หาได้ยากยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับเรือนในสมัยนั้นนะครับ เรือนหลังนี้จึงเป็นเรือนครูที่ทำหน้าที่เป็นข้อมูลสำคัญนะครับ ทางประวัติศาสตร์ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวโคราชสืบต่อไปครับ ในวันนี้ก็ทั้งพวกเรานะครับ ชาวโคราชนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติขอต้อนรับคณะครูนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ขอเชิญชมเรือนโคราชของเราได้ตามสะดวกสบายเลยครับ ทางเราก็ได้เตรียมกับข้าวกับน้ำนี่ครับไว้รอแล้ว ก็ขอขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวนะครับ ในวันนี้ขอขอบคุณสถานที่นะครับ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ ขอโทษด้วยนะครับที่อาจจะไม่ถึง 2 นาที